20,000 ซับแล้วกับ aconztv สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้วันที่ 2 เมษายน มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับก็เรียกว่าทาง YouTube เองก็ต้องบันทึกเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับว่าช่อง aconztv นั้นมียอดผู้ติดตามทะลุ 20,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามช่อง aconztv มาอย่างสม่ำเสมอนะครับหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามช่อง aconztv แบบอย่างต่อเนื่องก็ตามนะครับแต่ท่านก็คือฟันเฟืองชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่อง aconztv นั้นมีตัวยอดวิวบวก1ทุกครั้งที่ท่านเข้ามารับชมนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับแต่องค์ประกอบเพียงเท่านี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ aconztv เนี่ยเติบโตมาได้จนถึง 20,000 ซับในวันนี้นะครับแล้วก็กำลังจะก้าวไปสู่บันไดต่อๆไปนะครับมันก็ยังมีองค์ประกอบส่วนอื่นๆเข้ามาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านครอบครัวคนใกล้ชิดนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนะถ้าคนไหนที่ทำ YouTube เนี่ยค่อนข้างจริงจังนะครับก็จะเห็นเลยว่าเวลาต่างๆเนี่ยเราก็มักจะทุ่มเทไปกับทางการผลิตเนื้อหาผลิตคอนเทนต์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันก็อาจจะไปต้องไปกระทบกับตัวเวลาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเวลาของครอบครัวนะครับมันกระทบอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับซึ่งคนใกล้ชิดหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็จะเห็นนะครับในช่วงที่ผมทำ YouTube เนี่ย ค่อนข้างที่จะถี่นะครับกับการออกตัวคลิปเนี่ย แทบจะทุกวันนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหทำไม aconztv เนี่ยต้องมานั่งเล่นเกมโอ้โหอยู่บนหน้าจอนานๆนะครับหรือมางั่งงัดแงะโน่นนี่นั่นวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ยอมกลับบ้านนะครับขลุกตัวอยู่แต่ในห้องนะครับไม่ยอมออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะครับก็เรียกว่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ในตอนนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่มาในวันนี้พวก เพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าจะเป็นทางครอบครัวเนี่ยก็เข้าใจแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดจากความรักความชอบสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ย ชอบจริงๆนะครับกับด้านในวงการวิดีโอเกมนะครับก็กว่าจะฝ่าฟันมาตรงนั้นได้ก็ใช้เวลานานนะเพื่อนๆไม่ใช่วัน2วันหรือว่าเดือน2เดือนนะครับมันเป็นแรมปีนะครับเป็นแรมปีก็เรียกว่าก็ต้องมีการจัดสรรเวลาให้มันค่อนข้างที่จะ balance กันหน่อยนะครับแต่ถึงมันจะไม่ balance ได้แบบ 100% นะครับมันก็พอที่จะมีเวลาให้กับทางครอบครัวทางเพื่อนฝูงบ้างนะครับในช่วงเวลาหลังๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือ สังคมของช่อง aconztv เองนะครับก็ มีการขยับขยายของฐานผู้ชมเนี่ยมากไป อีกระดับนะครับจากที่เราเคยรู้จักกันเพียงแค่ทางสื่อโซเชียลนะครับทางช่อง Channel กับการคอมเมนต์ใน aconztv หรือว่าจะเป็นการติดต่อกันมาพูดคุยหลังไมค์ก็ตามนะครับเราก็มารู้จักกันในโลกความเป็นจริงมากขึ้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่อง aconztv เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเพื่อนๆที่ มาออกหน้ากล้องกันนั้นอ่ะเรามารู้จักกันในทาง Channel ของ aconztv นะไม่ได้มารู้จักกันตั้งแต่ในสมัยเรียนประถมมัธยมในวัยเรียนหรือวัยทำงานนะแต่มาจากช่องของ aconztv เนี่ยที่เป็นตัวกลางทำให้เรามาพบเจอกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับที่อุตส่าห์นะครับมานัดเจอกันนอกรอบนะครับกับโลกของความเป็นจริงนะครับและอีกอย่างนะครับองค์ประกอบอีกอย่างเลยถ้ามันจะให้สมบูรณ์ complete แบบ 100% ครบทุกด้านนะครับนั่นก็คือเหล่าสปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่ได้ support ทางช่อง aconztv มาอย่างสม่ำเสมอนะครับหรือจะเป็นแบรนด์ใหม่ๆก็ตามนะครับอย่างเช่นช่วงหลังๆเนี่ยปลายปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นกับสินค้าด้าน IT ฝั่ง PC เนี่ยมากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับก็อย่างเช่นของ ASUS นะครับล่าสุดเลยนะครับก็ ROG Phone 8 นะครับที่ผมเองก็ร้องขออะไรไปเนี่ยทาง ASUS เองก็ประเทศไทยนะครับก็คอย support ตัวสินค้าต่างๆเนี่ยให้เอามาใช้ในการนำเสนอตัวคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับและล่าสุดน้องใหม่เลยก็ต้องของ Cooler Master นะครับก็เรียกว่าเป็น partner กับทางช่อง aconztv กันแล้วนะครับกับตัวสินค้าต่างๆที่เพื่อนๆจะเห็นในสินค้าของทางด้านฝั่ง PC นะครับหรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยมากขึ้นนะครับก็ยังมีตัวจอมอนิเตอร์ของ Cooler Master นะครับอีก2จอตัวเนี้ยที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้มาพูดคุยรีวิวกับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดระบายความร้อนต่างๆก็อาจจะมีมาแนะนำเพื่อนๆกันสำหรับเกมเมอร์ที่อยู่ในสายฝั่ง PC หรือคนไหนที่กำลังจะ โยกนะครับในการเล่นเกมไปทางฝั่ง PC ก็อาจจะได้รับข้อมูลในทางช่อง aconztv เนี่ยที่มีความแปลกใหม่มากเพิ่มขึ้นนะครับมากเพิ่มขึ้นก็เรียกว่าองค์ประกอบทั้ง3ส่วนนี่แหละนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ตัวผม เพียงแค่คนเดียวนะครับที่ทั้งลงแรงกายแรงใจเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันเกิดจาก aconztv คนเดียวหรือเปล่านะครับมันไม่ใช่เลยนะครับมันเกิดจากเพื่อนๆนะครับคนที่คอยรับชมช่อง aconztv นะครับถ้าไม่มีผู้รับชมผู้ติดตามนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ย เหล่าสปอนเซอร์ต่างๆเองก็คงจะไม่ได้รู้จักช่อง aconztv นะครับเห็นไหมครับมันก็เรียกว่าเป็นองค์ประกอบ3ส่วนเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับทางด้านครอบครัวคนใกล้ชิดรู้ว่าเรากำลังทำอะไรนะครับทางเพื่อนๆก็คอยสนับสนุนในการรับชมช่อง aconztv มาอย่างสม่ำเสมอทางแบรนด์สินค้านะครับก็คอยป้อนตัวสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านวงการวิดีโอเกมหรือว่าเทคโนโลยีด้าน IT ต่างๆเนี่ยคอยให้ทาง aconztv เนี่ยนำเสนอเพื่อที่จะ เข้าถึง พี่ๆน้องๆนะครับที่คอยรับชมช่อง aconztv กับการใช้อุปกรณ์ device ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับหรือว่าได้เป็นที่รู้จักว่าสินค้าเหล่านี้มันก็สามารถที่จะใช้งานในทางฝั่งนี้ได้นะเอามาใช้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้เหมือนกันนะอย่างเช่นของแบรนด์ Signo นะครับตัวคีย์บอร์ดนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวอุปกรณ์หูฟัง เมาส์อะไรต่างๆเนี่ยของ Signo เองนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ใช้งานแค่ทางฝั่ง PC เท่านั้น มันก็ยังสามารถนำมาใช้บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 หรือ PS4 ได้เหมือนกันนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าทำให้ช่อง aconztv นั้นค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาครอบคลุมหลายๆด้านมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่อง aconztv เนี่ยมาอย่างยาวนานเนี่ยก็อาจจะมองเห็นแล้วว่าอนาคตต่อไปของช่อง aconztv เนี่ยจะไปในทิศทางใดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังมองภาพไม่ออกนะครับผมก็บอกเพื่อนๆไว้เลยในตัวคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าต่อไปเนี่ยตัวช่อง aconztv เนี่ยก็จะเริ่มมีตัวสินค้าต่างๆของทางด้านฝั่ง PC เนี่ยเข้ามานำเสนอหรือว่าเข้ามาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยมากขึ้นนะครับหรือรูปแบบของการเล่นเกมเนี่ยที่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็คือในทางฝั่ง PC นะครับทางฝั่ง PC เพราะตัวแบรนด์ที่เข้ามา support ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่า ทางฝั่ง PC มีค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็ของ Orico นะครับยังไม่ได้แกะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับก็ จะเป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆที่นำไปใช้ในทางฝั่ง PC ได้และก็สามารถนำมาใช้ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้ด้วยเหมือนกันนะครับได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เรียกว่า ต่อไปเนี่ยช่อง aconztv จะมีความ กลมกล่อมในเรื่องของตัวเนื้อหา ด้านข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมหรือว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอเกมเนี่ยครอบคลุมหมดทุกด้านมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะเป็น ตัวระบบการเล่นเกมที่ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่า PC อย่างเช่นตัวระบบการเล่นเกมอย่าง Cloud Gaming ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือนะครับ <laughs> หรืออีกนะครับหลายหรือจริงๆนะครับอย่างตัว ROG Phone นะครับของทาง ASUS ประเทศไทยนะครับตัว ROG Phone 8 ที่ทางผมเองก็ขอ request ไปจากทาง ASUS ประเทศไทยนะครับทาง ASUS ประเทศไทยก็ใจดีนะครับ ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ทำการผลิตเนื้อหานะครับนำมาเสนอให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นว่าต่อไปก็จะมีทางด้านฝั่ง mobile เพิ่มขึ้นมาเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะครับได้ด้วยเหมือนกันนะครับและนี่แหละครับก็เป็นทิศทางของตัวช่อง aconztv ในตัว step ต่อๆไปนะครับที่กำลังจะก้าวข้ามต่อไปเลยนะครับกับ ยอดผู้ติดตามที่ต้อง ก้าวไปเรื่อยๆนะครับก้าวไปเรื่อยๆและท้ายนี้นะครับก่อนจะลากันในตัวคลิปนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับยาดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเองเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับก็คือเหล่าความคิดเห็นต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงแบบ ติติงนะครับหรือว่าเข้ามา บ่นเข้ามา ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเองนำเสนอออกไปเนี่ยเหล่านี้แหละนะครับก็เรียกว่าผมเองก็น้อมรับนะแต่บางความคิดเห็นเนี่ยก็เรียกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาบั่นทอนจิตใจพอสมควรเลยนะบางครั้งก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยถึงขั้นที่แบบโห อยากจะแบบเลิกทำเลยก็มีนะในช่วงแรกๆที่เจอกับสิ่งเหล่านี้นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจเนี่ยมันก็เข้ามาทำให้ตัวเราเองเนี่ยหมดกำลังใจในการที่จะทำช่อง aconztv ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมกลับมองว่าสิ่งเหล่านี้แหละนะครับมันเป็นเรื่องปกติของทางโลกโซเชียลนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เพราะอย่าลืมนะครับในเมื่อตัวเราเองเนี่ยเปิดให้ทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เราก็ต้องพร้อมที่จะรับเสียงติติงนะครับเหล่านั้นได้เหมือนกันนะครับอันนี้แหละก็คือเป็นตัวยาชั้นดีเลยที่ทำให้ผมเองนั้นมีแรงฮึดสู้ได้ทุกๆครั้งนะครับกับสิ่งที่บางครั้งเราเองอาจจะนำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับตัวข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นยาดีอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ aconztv มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับและสุดท้ายนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับที่ได้รับชมตัวคลิปนี้มาจนถึงช่วงวันนี้แล้วก็เตรียมพบกับตัวคลิปต่อๆไปของทางช่อง aconztv กันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ